มีรุ่นแล้วครับเห็นบ่ครับเห็นบ่ครับพี่น้องพี่น้องพี่น้อง ปรากฏ เห็นบ่ครับ เนาะเดี๋ยวให้ ไอ้บุงเลยครับแห้งไก่แห้งงมครับครับ ครับผม กินแล้วนะครับแต่แค่ที่อยู่บ่อยู่กับมาลุ้นกันนะครับเนาะ
โอ้เป็นบักแก่
อยู่ปะ
เป็นบักแก่
ฮะ อยู่ปะ ตึกปะ
ตึกอยู่
ตึกอยู่ปะ
ตึกอยู่เปลี่ยนอยู่เปลี่ยนอยู่
ตึกอยู่ ขึ้นอยู่ปะ
โอ้ย
ขึ้นปะ ขึ้นปะ
ปลาไทยโอ้โอ้ยยัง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 
ยังปะ
ยัง
ตัวใหญ่ปะ
ยังยังยัง
เดี๋ยวครับ ยังอยู่เลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บตะขอให้ก่อนเอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
เดี๋ยว
เดี๋ยว เออไงบ่
ผมไม่เห็นตัว
นี่ครับกินแล้วครับ ปลาข้าวตัวนี้เห็นบ่ ข้าวหรือปลาเครื่อง เออปลาข้าวปลาข้าวปลาข้าว
ข้าวข้าว
ก่อเลยก่อเลย
เดี๋ยวมันเห็น
ก่อเลยก่อเลย นั่นละขาวๆน่ะเออเรียบร้อยแล้วครับปลาข้าวแม่น้ำโขง ประมาณสี่โล หมานครับ หมานแล้วมือนี่
มาสิได้ลุ้น
ฮะเขาไปหักที่ไรเจ้าเจ้าควมหัวเงี้ยไปคอยไปบ่ได้
เอาของดันไว้ผมว่า
บ่ได้คอยบ่ได้คอยยืนอยู่นอกอันนี้เนาะ ควมหัวเงี้ยไป
อ้าว
อ่าอ่าเดี๋ยวจับไปให้
เปิดน้ำไป กดก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยรุ่นดีเลย
เอามีดตัดเลยเอามีดตัดเลย ตัดสายหน้าออกนี่นี่นี่เอามีดตัดสายหน้าออกเจ้าจับสายหน้าไว้บ่ต้องปลด ตัดออกเลย
เดี๋ยวจะไปตัดนั่นเสียดาย มันไปได้อยู่ เห็นหมองมันอยู่ด้วย
เอาจับไว้จับไว้ โอ้ย เจ้าจับนี่ไว้น้ำ มือหนึ่งจับสายหน้ามือหนึ่งจับอันนี้
มันขาบไม่สันเดียน
เออ อ๋อ ตาพิการหมดนะ
ที่จังผ่าน
ติดยัง
มันขาบยัง ขาบเครื่องใหม่ไป
ฮะ
ขาบเครื่องใหม่ไปเสือกัน เอา
อ้าวมาแล้วครับ
มา
หนึ่งแต้มปลาพิการตัวนี้
ปลาพิการ
<laughs> ปลาพิการตัวปลาแอลส่ง
ปลามันปลาพิการเขาไปถกกันหลักเสือกดูกมัน เอาออกหวานท้อยโตไป
เดี๋ยวจะฟ้ามันกอหมวกคอยอยู่ ตาหลังว่าครับ
แทะ มันหลังง้อเขาไปเสียเปรียบเปรียบกันมัน กระแทกมันแต่มัน
ประมาณสามโลกว่า <laughs> ได้แล้ว ว่าได้แต่ลุงหน่อยดอก
เห็นบ่
บ้าวหน้าก็ได้คือกัน ความหวังเลยนะครับตอนใส่นี่
หวังหักเลย
ได้อีหลี โอเคครับ เดี๋ยวลุ้นกัน ตัวหนาครับ วันนี้มากับไอ้ไอ้ไง มากับไอ้ตุ้ย
มันยังสั่นเลย
ปกติคู่ดูโอนี่ต้องเป็นพี่ไอ้ครับพี่ไอเบ้ <laughs> ต้องเป็นลุงเบ้ วันนี้มากับลุงตุ้ยโอเคครับเดี๋ยวลุ้นตัวต่อไป ผมกินแล้วนะครับนะครับ เสียกตึงนะครับกินแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวลุ้นกันว่าชีตัวหน่อยตัวใหญ่ซ้ำใด ขั้นเบ็ดเข้ามานี่นะครับเขาขั้นเบ็ดเข้ามาต่อนะครับเนาะ
นี่เท่รุ่น นี่รุ่นนี้หาขึ้น
หาขั้นนะครับเกาะเนี่ยเกาะหนึ่งหันสิบขั้น กินสองตัวครับแต่ว่าบอยู่ครับ
นี่หาขึ้นรุ่น
นี่นะครับเห็นว่าเห็นว่าครับหยุ่มเพ่มเพ่มอยู่นะครับนะ ไงมาหยุ่มนะครับนะนั่นนะฮะ ฮะฮะ มีรุ่นแล้วครับเห็นว่าครับเห็นว่าครับพี่น้องพี่น้องพี่น้อง ปรากฏ เห็นไหมครับ เนาะ
เห็นตัวหนู
คล้ายๆปรากฏ จากจากการยม
อ้ายอ้าย
เดี๋ยวให้ ไอ้บุ้งนี้ครับแห้งไก่แห้งยมครับครับ แอคชั่นสุดยอดเลยครับ ครับมาครับ เอาเอา จับ ก็ต้องแก้นะ ไม่ต้องแก้นะเอา จับเสียงเลย ครับครับ ครับ ครับ มึงมันขอขวาก็ได้ หันเข้ามา หลักไหนครับหลักสองบ่ หลักสองบ่ โอ้ยเอ้ยประเครื่องครับประเครื่อง นะครับนะครับ ได้แล้วครับ นี่ครับปลาเครื่องแม่น้ำโขงครับ
นี่หาขึ้น นี่รุ่นหาขึ้น รุ่นหาขึ้น
ประมาณหกโล
นั่น นี่หาขึ้นไหนวะ
อ่ะ อ่าครับได้แล้วครับ ลุงน้อยได้ไปแล้วตัวหนึ่งปลาเครื่องแม่น้ำโขงผมหัวก็จีได้เนาะครับเนาะ
นี่รุ่นหาขึ้น
โอเคครับ
ของไม่ละของหัวเครื่องเครื่อง นี่รุ่นหาขึ้นไปวะ
นะ ครับ มาแล้วครับปลาเครื่องแม่น้ำโขงครับอันนี้ฟังไทยนะครับเนาะ โอ้โอ้โอ้หาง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 เดี๋ยวเอาหางออกก่อน
บ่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  พอแล้วพอแล้ว
ให้มันหลุดก่อนอ่า
ใจเย็นได้หวาน
ไอ้ คุณนะครับ ฟัง ประเทศเพื่อนบ้านของเราครับสปปลาวครับ น้ำบลึกนะครับ น้ำแค่นี้นะครับเนี่ย นี่กินแล้วครับหนึ่งแต้ม ปักซีหลังนะครับเกาะนี่กินหนึ่งโตครับ
เอาได้หามึง เอาได้หามึง
โอเคครับ เดี๋ยว ไปลุ้นกันต่อนะครับเนาะ ฮ่ายหมานหมานครับ
ผมมีแค่
ครับขั้นหายเสียกตึงนะครับ น่าจะแม่นตูดขั้นน่าจะแม่นเบ็ดผมนะครับ ถ้าจำบ่ผิดผมว่าผมมัดก้อนหินก่อนนะ
โอ้วานเบ็ดครับ
ไปลุ้นน้ำกันครับเมียนบ่
อันนี้เบ็ดเสือกเบ็ดเขายังย่ำข้าวเม็ดมาถึงอยู่
เออ นั่นแหละครับ ลุ้นน้ำกันนะครับเนาะ
นั่นเสือกเขายังยั่งอยู่
อืม เจ้าให้เขามัดหินบ่แม่นบ่ ว่าเขาจำบ่ผิดอะ
แม่นแท้ละ
แม่นแท้ละว่าอายแล้วว่า ลุงตุ๋ยลุงตุ๋ย
แม่นบ่ทำไม
ฮะ
แม่นเนาะ
แม่นตัว
เออขั้นไปเท่าครับ
ฮะ
ขั้นไปเท่าครับนะ เขาใส่สองหลังอยู่
นะครับ เห็นแต่ดากใส่ซองหลังผมจำได้เลยครับว่าใส่ซองหลัง เสือกใหญ่พร้อมครับ
ที่เขาในแบบนี้ขัน
เสือกนะครับโยกโยกอยู่หนึ่งหันเนี่ย เห็นบ่ โยกโยกอยู่ครับกินกินกินแท้ครับกินแท้ กินแท้ครับปลาแท้แท้ละ เอาไปนั่งนี่พี่ไอ้
เพื่อพัดให้ไหน
เพิ่นเข้าไปทางในโอ้โหไปยังครับไปยังครับไปยังครับ ไปยังครับไปไปจับกันจับกัน
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
จับจับ จับกันจับกัน
ออกแล้ว
กินแท้ครับ อ๋อตะขอเอาออกมาฟังพี่เด้อเอาออกมาฟังพี่เอาออกมาฟังพี่
อ๋อ
เอาออกมาฟังพี่กล้องคอยจะเห็นคัก ออกมาเดี๋ยวมาพี่
ฮะเชือกชุดเชือกชุดเหรอ
ครับ กิน กินเออกะออกมาฟังพี่ เจ้าไรขั้นขึ้นมา
โอ้โห
ปลาเครื่องครับ ปลาเครื่อง
ไม่ไง
สามโลครับ ครับ สามของลุงหน่อยเลยครับปลาเครื่องแม่น้ำโขงนะครับนะตัวที่สองแต้มที่สองครับ ลุงหน่อยก็ได้เลยครับแต้มหนึ่งซ้ำนี่แหละ นะ หน้าโค้งกับ ได้กิน มาบ้านอุบลมันต้องได้กินปลาโขงไหมครับ ครับ ปลาเครื่องนะครับเนาะ ใส่สองโลกว่า ครับ รอบนี้คุ้มค่าน้ำมันละครับ ได้ค่าเงี้ยค่าน้ำมัน กะแต่กะบ่ทันคุ้มหรอกครับ ได้ปลาบ่ทันพอหาสิบโลอยู่นะครับเนาะมารอบนี้เงียร้อยโลโอ้มีหมูพร้อมเด้นี่ มีห้อยถือกัดนะครับนี่นะครับนี่ครับ ห้อยถือกัดครับ
นี่นะ
แสดงว่ามีหมูครับแต่ตัวตัวเพิ่นบ่ใหญ่ปานใดเนาะ ครับผม เดี๋ยวลุ้นกันต่อ เรื่อยๆนะครับเนาะ มัดเลย มัดหัวเป็ดเลย มัดใส่หัวขั้นเคี้ยนหัวขั้นมาเลย เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับโอเคครับโอ้ยหมานครับแต้มสาม ลำผมแต้มสามแต่ลำลุงหน่อยบรูนะครับ โอเคครับเดี๋ยวลุ้นต่อกันนะครับเนาะ ครับมากับไอ้ตุ้ย พี่ชาย
ดูดูยูทูบคนอื่นไง
ครับผม นี่ครับมากับลุงน้อยมาเหยียบแล้วนะครับ แม่น้ำโขงเมืองอุบล ครับ แม่น้ำสองสีนะครับเนาะ ครับผม นี่ครับ ปลาโขงก็ได้กิน แม่น้ำสองสีแก นี่ครับฟังทางในมูนนะครับ แต่ข้างนอกนี่โขงนะครับ นี่แม่น้ำสองสี กินลาบพองกันหน่อยไหม ครับผม เดี๋ยว จะขึ้นไปสรุป ให้เบิ่งบนฝั่งนะครับยังสามขั้นครับหนึ่งสองแล้วก็สาม ขั้นสามอยู่ฝั่งคุณโอเคครับ มีขั้นเดียว มีขั้นเดียว ครับผม รายได้มือนี้ครับสามตัว เดี๋ยวรอของลุงหน่อยอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวจะมาสรุปกันครับโอเคครับผม ไป รุ่นต่อกันคลิปแน่ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม